เมื่อคืนเมื่อวานนี้ก็เกิดฝนตกหนักเรียกว่าทั่วทั้งจังหวัดสงขลาช่วงนี้เราจะมาเตือนกันช่วงนี้กันก่อนเลยนะครับว่าจังหวัดสงขลาตอนนี้ก็ต้องรับมือกับฝนตกหนักช่วงวันที่
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก ตุลาคมนี้นะครับเตือนเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันและดินถล่มในพื้นที่เสี่ยงครับ ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกประกาศเตือนฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ของจังหวัดสงขลาเทศบาลนครหาดใหญ่ก็ได้รายงานปริมาณฝนสะสมเฉลี่ย ห้าสิบแปด มิลลิเมตรพร้อมยืนยันระดับน้ำในคลองสายสำคัญยังต่ำกว่าตลิ่งทุกจุดนะครับโดยเมื่อช่วงเช้าของวันนี้เทศบาลนครหาดใหญ่ได้รายงานสภาวะอากาศประจำวันว่าในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมาพื้นที่ในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่มีฝนตกต่อเนื่องโดยมีปริมาณฝนเฉลี่ย ห้าสิบแปด มิลลิเมตรและมีพื้นที่ที่วัดปริมาณฝนสะสมสูงสุดที่สถานีแก้มลิงคลองเรียนจำนวน เจ็ดสิบแปด ขอไปครับจำนวน เจ็ดสิบสี่ มิลลิเมตรสอดคล้องกับประกาศของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกฉบับที่สี่เรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกซึ่งระบุว่าในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก ตุลาคมจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งในพื้นที่จังหวัดสงขลาครับ
สาเหตุนะคะจากลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลางที่พัดปกคลุมอ่าวไทยตอนบนภาคใต้ตอนบนและทะเลอันดามันตอนบนประกอบกับร่องมรสุมที่พัดผ่านภาคใต้ตอนล่างมีกำลังแรงขึ้นส่งผลให้เกิดสภาพอากาศแปรปรวนและมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองรุนแรงนะคะในหลายพื้นที่โดยคาดว่าในพื้นที่ของอำเภอหาดใหญ่จะมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และอาจจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งทั้งนี้เทศบาลนครหาดใหญ่ขอให้ประชาชนได้มีการเฝ้าระวังอันตรายที่อาจจะเกิดจากฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มโดยเฉพาะในพื้นที่ลาดเชิงเขาพื้นที่ลุ่มต่ำและจุดเสี่ยงภัยซ้ำซากพร้อมติดตามประกาศเตือนภัยจากหน่วยงานราชการอย่างใกล้ชิดด้านสถานการณ์น้ำในคลองสายหลักของอำเภอหาดใหญ่เมื่อเวลา แปดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบว่าระดับน้ำยังอยู่ในเกณฑ์ปลอดภัยทุกจุดได้แก่คลองอุตภเปาสถานีบ้านม่วงก้อง ต่ำต่ำกว่าตลิ่งนะคะ ห้าเมตร สิบหก เซนติเมตร บ้านบางศาลาต่ำกว่าตลิ่ง หก เมตร หกสิบ เซนติเมตร บ้านหาดใหญ่ต่ำกว่าตลิ่ง หก เมตร ห้าสิบเอ็ด เซนติเมตร คลองภูวินาถดำริ สถานีเทสาพัฒนานะคะ ต่ำกว่าตลิ่ง หก เมตร เก้าสิบสอง เซนติเมตร คลองหวะต่ำกว่าตลิ่ง สี่ เมตร หก เซนติเมตรนะคะ คลองเตยสถานีปลายคลองเตยต่ำกว่าตลิ่ง สี่ เมตร เจ็ดสิบสี่ เซนติเมตร และแก้มลิงคลองเรียนต่ำกว่าตลิ่ง ห้า เมตร ห้าสิบห้า เซนติเมตรค่ะ
ทั้งนี้แม้ระดับน้ำทุกสถานียังต่ำกว่าระดับเตือนภัยแต่เทศบาลยังคงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดพร้อมเตรียมเจ้าหน้าที่และเครื่องจักรเข้าประจำจุดเสี่ยงเพื่อรองรับปริมาณฝนที่อาจเพิ่มขึ้นในช่วงวันที่ ยี่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก ตุลาคมนี้ พร้อมกับความร่วมมือประชาชนตรวจสอบทางระบายน้ำหน้าบ้านให้โล่ง ไม่ทิ้งขยะหรือสิ่งกีดขวางทางน้ำ และสามารถแจ้งเหตุน้ำท่วม หรือต้นไม้ล้มได้ที่สายด่วน เทศบาลนครหาดใหญ่นะครับ โทร ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง ศูนย์ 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 ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ